จบมา เหยียดไปที่ ทำไมล่ะจ๊ะ
จะบิดมือ
เหมือนกับจะไปเล่นกังฟู
ครับผมไว้นะครับ เรื่องที่เสียใจใช่ไหมฮะ
เรื่องที่ทำให้แม่เสียใจ
ที่ทำให้แม่เสียใจ ก็อย่างที่เคยเล่าให้ป้าแจ๋วฟังว่า แม่แบบเป็นคนไม่คิดมากอยู่แล้ว ก็ส่วนใหญ่จะแบบโกรธปุ๊บหายอะไรอย่างนี้ครับ ก็เสียใจก็น่าจะเป็นเรื่องนั้นนะครับที่ว่าทะเลาะกับแม่แบบ ปากเสียงแบบ หยาบๆอะไรอย่างนี้ครับ
อืม
ก็แบบ ก็คือมันแบบมันอยากไปเที่ยวอะไรอย่างนี้
แล้วทำไมแม่ต้องไม่ให้ไป
แม่ไม่ชอบแบบให้แบบ ไปกับเพื่อนแล้วก็แบบไม่มีใครคุมไปอะครับ
ไปต้องมีพี่ไปด้วย
คือไปแล้วต้องมีแบบผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้แบบมันระยะทางแล้วก็แบบแม่ก็ชอบ คือแม่ไปเนี่ยเป็นคนแบบขี้กลัวมากแบบว่า ถ้าแบบเดินทางอะไรอย่างเงี้ย อาจจะแบบ
กังวล
ด้วยว่าแบบอายุเพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างนี้ แม่
อายุใครอายุไบร์ทหรืออายุแม่
อายุแม่ครับ แม่ก็ชอบบอกแบบตอนวัยรุ่นก็ไม่เคยกลัวอะไรอย่างนี้แต่ว่าพออายุมากมันก็กลัว กลัวนู่นกลัวนี่กลัวรถคว่ำกลัวอะไรอย่างนี้ครับ ก็แบบ ต่อต้านเต็มที่ก็ไม่อยากให้ไปอะไรอย่างนี้ ครับก็แบบ ขอสุดชีวิตก็ไม่ได้สักทีอะไรอย่างเงี้ยครับ
คอกชีวิต
<laughs> ตะคอกใส่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ตะคอกใส่แม่นั่นเป็นครั้งแรกที่ตะคอกใส่
ไม่ครับ
<laughs> ครั้งเดียว
ไม่ก่อนหน้านี้ก็มีแบบ เฉยๆก็ปกติทั่วไปครับชีวิตประจำวัน แต่ว่าแบบครั้งนั้นคือมันรุนแรงสุดแล้วครับ
รุนแรงสุดด้วยอารมณ์ที่มากสุด
ใช่ คือเพื่อนไปกันหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมไบร์ทถึงไม่ได้ไป
อะไรวะทำไมไม่ได้ไปวะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็น่าจะเป็นเรื่องที่เสียใจที่สุดแล้วครับ
นั่นคือทำให้แม่เสียใจที่สุด
แต่แม่ก็ไม่ได้เสียใจมากนะไปว่า แต่ด้วยความรู้สึกไปก็คือเรื่องนั้นแหละคือแบบสุดๆแล้วครับ
สุดๆของไบร์ทคือไบร์ทเองก็รู้สึกผิดด้วยว่าที่ทำอันนั้นไปไม่ควรทำกับแม่
ใช่ครับ
จริงๆแล้วอยากจะบอกเหมือนกันเลย ไบร์ทแล้วทุกคนฟังไว้แม่ไม่ใช่ว่าอายุมากขึ้นแล้วจะขี้กลัว เหมือนกับที่ แคทว่าแม่เป็นคนกลัวนู่นกลัวนี่ไม่ใช่ แม่ไม่ได้อายุมากขึ้นแล้วขี้กลัว แต่ตอนที่แม่ยังไม่มีลูกแม่ก็จะไม่กลัวอะไรเพราะว่ามันไม่มีอะไรต้องกลัวมันไม่มีใครแต่พอแม่มีลูกขึ้นมาเนี่ย แม่กลัว ห่วงลูกอยู่ตลอดเวลาว่าลูกจะหายไป เข้าใจไหมกลัวว่าลูกจะหายไปกลัวว่าลูกจะไปเป็นนู่นเป็นนี่ทั้งที่ยังไม่ได้เดินทางจริงก็กลัวไปก่อน เพราะฉะนั้นแม่ไม่ได้ขี้กลัวแต่แม่ห่วงเรามากห่วงมากซะจนแบบว่าคิดกังวลคิดนอยไปต่างๆนานาว่าลูกจะเป็นอะไรเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ถ้า คุณแม่เป็นอย่างนี้อีกอย่าคิดว่าคุณแม่ขี้กลัวแต่จริงๆแล้วคุณแม่ห่วงเรามากๆห่วงมากเหลือเกิน
อ๋อ ครับ
มากซะจนไม่มีใครในโลกนี้แม้กระทั่งแฟนของเรา แม้กระทั่งเพื่อนของเราจะห่วงเราเท่านี้ไม่มี พี่เชื่อแน่ว่าแม่ห่วงเรามากที่สุดมากกว่าแฟนของเราแล้วบางทีเราไปมีแฟนเนี่ยบางทีเราจะลืมไปด้วยซ้ำไปว่าผู้หญิงอีกคนหนึ่งอ่ะที่ดีกว่า มากๆนั่นคือแม่ไม่ใช่คนที่อยู่ใกล้ๆเราขนาดนี้ไม่ใช่ผู้หญิงคนที่เป็นแฟนเราขนาดนี้ไม่ใช่ผู้หญิงที่เป็นเพื่อนหญิงเราขนาดนี้แต่คนที่ห่วงเรามากและจริงใจกับเรามากที่สุดคือแม่ของเรานั่นเอง อ่ะแล้วก็เรื่องที่ทำให้แม่ภาคภูมิใจที่สุด
ก็ AF นี่นะครับ
จริงเหรอไม่เอาสิเอาเรื่องที่ไม่ใช่ AFC